ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะ ก็อยู่ในเกม Wormate.io กันอีกแล้วนะครับ มาวันนี้เราก็ <laughs> ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิม โอ้โดนล้อม แอมโดนล้อม แอมโดนล้อม อุ้ย เอ้าอ๋อ คนละตัว เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เล่นไปเรื่อยๆ นะ ไม่มีเป้าหมายนะครับ ไม่มีเป้าหมาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ยเสียดาย เกือบชนโอ้เนี่ยมัน delay มันดี <laughs> กลับมาที่เรื่อง delay อีกแล้วเนี่ย ดูดี นะ เนี่ยมัน delay อ่ะดูเนี่ย โอ้โหเสียดายนี่คือเว็บแบบ เว็บเจ้าตัวเขาเลยนะ เว็บเกมนี้เลยเว็บตรงๆนะครับไม่ได้ไปเล่นในแพลตฟอร์มอื่น เหนื่อยจัง มีอะไรมีใครให้ปาดบ้าง มะม่วงหวานๆไม่มีใครอยากกินเลยเหรอ สงสัยต้องเปลี่ยนชื่อเป็นมะม่วงเลยดี มะม่วงเลยดีมะม่วงเหลืองๆ <laughs> โอ้ สงสัยมะม่วงเหลืองๆกับ ตายสอง มะม่วงเหลืองๆน่าจะดีน่าจะชอบ นะครับผม อร่อยกันเลยครับพี่น้อง จังหวะนี้ อร่อยกันเลยเชฟเชฟ เกือบชนโอ้ยไม่มีอะไรมากพี่แดงพี่แดงครับโอ้คูณห้าคูณห้าครับคูณห้าครับพี่น้อง คูณห้าคูณสองครับคูณสองคูณสองครับพี่น้องคูณสองครับ เรามีคูณสองครับจังหวะนี้คูณสองนะครับคูณสองนะ คูณสองอ้าวโดนแย่งหมดแล้วเหลือนิดเดียวนะครับเหลือนิดเดียว โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงเล่าโคตรดี ดีมากเลยครับ ดูตัวนี้สิตัวเราใหญ่มากหือมาแล้วอันดับที่44ครับจังหวะนี้ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม พูดมะม่วงเหลืองๆทีเดียวเราก็ชนะได้แล้วกล้าปากไหมเพื่อน น่ะเพื่อนโลภเพื่อนโลภเพื่อนโลภ เพื่อนโลภมากเกินไปนะครับ นี่คือสาเหตุว่าห้ามโลภเฮ้ยคูณห้าไปเอาทันไหมเนี่ย มีคูณห้าอยู่เอาทันไหมโอ้เกือบอุ้ยวันนี้มากับโชควันนี้มากับโชคเลยโชคล้วนๆครับวันนี้ โชคล้วนๆโชคล้วนๆไม่มีบัวผสมเฮ้ยนมวัวล้วนๆไม่มีอะไรนะโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจะเล่นมุกก็ไม่ได้ นี่มากับโชคล้วนๆ ครับวันนี้อันดับที่19แล้วครับรวดเร็วครับรวดเร็ว ไม่มีอะไรซับซ้อนครับวันนี้ <laughs> แป๊บเดียวอันดับที่19แล้วอ่ะ ดีไหมล่ะ ดีสิ โคตรดีเลย เจ้าตัวเขียวนี่น่าร้องมากเลยนะ อัน ไม่ต้องไม่ต้องบอกเลยว่าไม่ต้อง จะมาล้อมตัว นี้กันนะครับมาดูกันว่าเราจะล้อมได้ไหมโอ้โหตัวมันยาว ตัวมันยาว มันยาวมันยาวตัวมันยาวแปลกๆแล้วเฮ้ยเฮ้ย ล้อมได้ เหมือนจะล้อมได้ครับ พี่น้องเราล้อมได้แล้ว เราล้อมได้แล้ว เราล้อมได้แล้วอะ หัวเราะคำเดียวว่าเราล้อมได้เร็ว โทษทีนะครับผมล้อมไปแล้วอะ แก้ไขไม่ได้แล้วโทษที ล้อมมาล้อมกลับไม่โกงนะล้อมเขาแล้วก็ล้อม นายนะครับ เรียบร้อยโดนล้อมของจริงจังหวะนี้เฮ้ย เฮ้ยมาดิเฮ้ย เฮ้ย มาดิมีเรือหักศอกแน่แน่แน่ปิดทางก่อน ความมั่นใจปิดทางโอ้ตัวนั้นนายตายเหรอ ตอนนี้เรากินไม่ได้ปิดทางก่อน มา เจ้าตัวสีเขียวขาวสีเขียวขาวโดนล้อม โดนล้อม โดนล้อมแล้วอย่างนี้ไม่รอดแล้วยกเว้นจะเขาจะเล่นเก่งนะครับคือปาดแบบเราอยู่ในตัวเนี้ยเขาก็ปาดได้นะ แน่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 เลย เพื่อนมาเลยเพื่อน เกือบชน อย่าชนขอร้องว่าอย่าชน อย่าชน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 ไปอ่ะเพื่อน ไม่รอดแล้วแหละโอ้ย จะเอาที่ไหนมารอดตอนเนี้ยไม่รอดแล้ว ยกเว้นเราจะตายอ่ะนะนายก็จะรอดแบบเป็นอิสระ ใช่รอสักแป๊บเดี๋ยวเขาก็ตายครับไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงอะไรมากรอสักแป๊บเดี๋ยวเขาตาย ล้อมล้อมโดนล้อมแล้วเจ้าเหลือง นั่นไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้แน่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 จะปาดเหรอไม่ให้ปาดหรอก ตัวนี้มันเจ้าเล่ห์มันแหลมแหลม มีการแหลมอันแน่ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยมันจะอึกทึกทนไปไหน รอมันตายอยู่นะครับรอมันตายอ่ะแน่แน่แน่จะปาดหรอไม่ให้ปาดหรอก รอปิดทางเราต้องปิดทางไม่งั้นเราจะโดนหล่อมล้อมมันจะโดนหล่อมล้อม ปิดทางปิดทางงับปิดทางก่อนเพื่อความมั่นใจเราต้องปิดอย่างนี้ เราจะต้องปิดอย่างนี้ครับโอเค ปิดทางให้มีคูณ5พอดีแฮะ เฮ้ยเร็วตายหน่อยครับ เร็วตายหน่อยได้ไหมครับ ไม่ต้องเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวสีฟ้ามัน มันแปลกๆแล้วนะ โอเคมันหายแปลกแล้ว เกือบชน อร่อยอร่อยเลยครับ จังหวะนี้โอ้โอ้ซิกแซกซิกแซกซิกแซกระดับมาปลายซิกแซกนี่เกือบชนเมื่อกี้เสียหลักนิดหน่อย เสียหลักนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย นิดนิดหน่อยหน่อยไม่มีอะไรมาก ตัวพองนะครับตอนนี้เราตัวพอง พองมาก พองแบบสุดๆเลย เอ้ยตัวสีฟ้ามันจะล้อมเหรอเราไม่ล้อมนะ ดีแน่แน่แน่ไม่ปาดหรอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะล้อมเหมือนมันจะล้อมเหมือนมันจะล้อม แน่ไม่ต้อง บอกเลยไม่ต้องไม่ต้องครับ ปิดทางไว้ก่อนเพื่อความแน่ใจ แล้วก็ความมั่นใจระดับสูงสุด เฮ้ยยังไม่ตายเหรอ เอ้ยจะโหดไปไหนเนี่ยครับ โหดเกินไปหรือเปล่าไม่ตายเนี่ยฮะ โหดเกินไปหรือเปล่าโหดเกินไปหรือเปล่า เมื่อไหร่จะตุยเลยเย่เต้เลยยุยเลย เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะโดนปัด โอ้ What the what เช่เลย โอ้โหตัวเล็กด้านนอกเนี่ยมันอันตรายนะครับมันอันตรายเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ อุตส่าห์เสียดายเลยอ่ะโอ้โห หัวร้อน ความสิ้นหวังมันมาเยือนจังหวะนี้ จะมาเหรอ โอ้ ตัวใหญ่มะม่วงเหลืองๆ มะม่วงเหลืองๆคือคาถาในการเสกให้ตัวด้านข้างเราตายนะครับ เดี๋ยวรอดูมะม่วงเหลืองๆมะม่วงเหลืองๆมะม่วงเหลืองๆนี่มันไงเดี๋ยวมันจะตายครับเชื่อผม ถ้าผมไม่ตายก่อนมันก็จะตายนะครับ โอเคนะ เราต้องรอนี่เห็นไหมเชื่อผมหรือยังทุกคนเชื่อผมหรือยัง เชื่อผมไหมมะม่วงเหลืองๆคือคาถานะครับ มันคือคาถาระดับสูงมะม่วงเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ผมพูดมะม่วงเหลืองๆทีเดียวเนี่ย คนข้างๆตายหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมะม่วงโอ้ยผมไม่น่าพูดเลย เนี่ยดู คนข้างๆเนี่ยตายหมดเลยผมเนี่ยตาย <laughs> อะไรเนี่ย เลยไปบิ๊กจุ้งไม่เฟซบุ๊กมันได้ไง เนี่ยเป็นไงมะม่วงเหลืองๆแต่ถ้าพูดมากไปแล้วก็จะตายเองนะครับอย่าพูดเยอะนะครับ เนี่ยคาถามะม่วงเหลืองๆคาถามะม่วงเหลืองๆ โอ้โหเป็นไงเล่า ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับจังหวะนี้ มีหลักฐาน แน่ชัด ว่ามันคือคาถาทำให้คนข้างๆตายเดี๋ยวดูนะมะม่วงเหลืองๆนะให้ตัวสีเขียวขาวนี่ตายนะ เดี๋ยวดูนะครับ แน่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  เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมันจะตายนะครับ เราต้องรอนิดหน่อยมะม่วงเหลืองๆถ้ายิ่งใช้กับตัวใหญ่มากเท่าไหร่มันจะใช้เวลานานมากเท่านั้นนะครับโอเคนะครับ มันจะตายนะเดี๋ยวมันจะตายเชื่อผม เราต้องรอครับว่า เนี่ยครับถ้าเราตายก่อนมันจะไม่ตายคือคาถาจะถูกแบบคำสาปลบล้างไม่ใช่คำสาปดิคือเราจะโดนลบล้างไปเลยทันทีนะครับ คาถาเราอ่ะมะม่วงเหลืองเหลืองมะม่วงเหลืองเหลืองมะม่วงเหลืองเหลืองอ่ะนี่นะครับ รอนะรอนะ นะครับถ้าเราพูดมะม่วงเหลืองๆมากเกินไปนะครับ มันจะเป็นการ ฆ่าตัวตายนะครับโอเคนะจำไว้นะครับ จะใช้เยอะนะครับคาถานี้ ถ้าใช้เยอะแต่ใช้ไม่ถี่หน้าคือได้นะครับนั่นคือได้นะ เดี๋ยวรอนะครับ ว่ามันคือความจริงแต่ตัวนี้มันจะ ตัวคาถาของผมจัดการนะ ว้าวอร่อย มันต้องทำงานแล้ว ไม่ทำงานช่วยทำมาหากินหน่อยคาถาเร็ว คาถาช่วยทำมาหากินหน่อย เลี้ยว คาถาครับคาถาครับป้าน่าเห็นไหมนี่คาถา เป็นไงวะโดนแย่งโอ้คาถาโดนแย่งแล้วอย่างเงี้ย โอ้โดนแย่งเฮ้ย ยังเหลือนิดหน่อยปาดได้ไหมช็อตนี้ปาดได้ปาดได้หมายถึงเขาว่าปาดได้ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรครับ คือนี่ครับ มันจะกลับมาทำร้ายเรานะครับถ้าเราใช้มากเกินไปนะครับ ถ้าทุกคน ตามเห็นนะครับก็อย่าเอาไปใช้นะครับคาถาผมจดลิขสิทธิ์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุย มาคาถาเมื่อไหร่คาถาจะมาเนี่ยคาถาใหม่ เราได้ ชื่อแล้วชื่อคอนเทนต์เรานะครับ ชื่อคลิปนะชื่อว่าคาถาอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปหาเองคาถา คาถาหลวงพ่อม่วง นะมีด้วย คาถาหลวงพ่อมะม่วงนะครับ เราขอให้มะม่วงหวังหวังมะม่วงหวังหวังมะม่วงหวังหวังนะครับ ผมเสกคาถาไปแล้วนะครับเสกคาถาไปแล้วนะ มันต้องใช้ได้แล้วครับ จังหวะนี้มันต้องใช้ได้แน่นอน เดี๋ยวรอนะครับคาถาผมจะทำงานนะ เดี๋ยวคาถาผมมันจะทำงานนะครับ แต่เราเวลาตอนที่เรากำลังรอคาถาทำงานนะครับเราก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับเราต้องระวังตัวให้ดีนะนี่เห็นไหม เฮ้ย คาถาผมนี่มันสุดยอดมาแห่งคาถาเป็นไงล่ะครับคาถาผมแต่ได้กินนิดเดียว นะได้กินนิดเดียวนะครับเนาะแต่ไม่เป็นไรครับ เราใช้ได้อีกหรือเปล่าคาถานี้ ไม่อยากใช้ไม่อยากเสี่ยงเลย เอาโอ้นี่คาถามะม่วงหวานๆทำงานไม่รู้ทำงานกับตัวนี้ได้ยังไงนะ ไม่รู้ทำงานเฮ้ยตัวคนไทยมาแย่งเราอย่างนี้ ไม่รู้จักคนไทยด้วยกันซะแล้ว เราต้องร้อง <laughs> หัวเราะแบบโจ๊กเกอร์ โดนล้อมแล้วครับโดนล้อมแล้วนะครับ ไม่รอดแล้วครับอย่างงี้โดนล้อมละโดนล้อมแล้ว ไม่รอดแน่นอนครับอย่างงี้ รายการโอ้โหคูณ10ยกเว้นจะชนตัวไหนตายนะครับ นั่นคือคุณจะรอดนะครับโอ้ my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh ว้าวไปแล้ว โอ้ my god มะม่วงหวางหวางมะม่วงหวางหวางมะม่วงหวางหวางอ่ะมะม่วงหวางหวาง น่ะ กระถามันทำร้ายเรากลับนะครับอย่างนี้ เพราะว่าผมใช้มากเกินไปนะครับนั่นแหละ คาถาใหม่กับหลวงพ่อ เราใช้คำว่าหลวงพ่อไม่ได้ครับมันเกินไป กับคาถาใหม่ของคุณมะม่วงนะครับมา เราจะกินไป กินไปเรื่อยๆ กินไป อย่าแบบ อย่ากักนะครับ อย่ากักความเร็วแล้วก็ความฉลาดของเรานะครับเพราะถ้าเรากักเนี่ยก็จะทำให้สมองเราไม่ปลอดโปร่งนะครับ โอเคนะครับ ไว้เจอกันพาหน้านะอู้ยเลขสวยพอดีเลย44 double ตอง4 double ตอง4นะครับอันนี้คือ double ตอง4นะครับ ไม่ใช่ double ตอง4ที่ควาน4ควาน4เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับ อย่าลืมกินมะม่วงก่อนนอนด้วยนะ